<laughs> บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็เว้ากับแมว เดี๋ยวไก่ก็เว้ากับ แมวเดี๋ยวไก่ก็เว้ากับม้า
Klappa en
เดี๋ยวก็ไปเว้ากับแพะ <coughs>
Jeg går ned og klapper på en dag.
หือ กัดบ่น่ะป๊าป๊า อือ อยู่นี่เขาเลี้ยงม้ากันเด้อพี่น้อง เขาเลี้ยงม้ากันหลายหลาย ลีน่าว่าอยากเรียน อั่น ขี่ม้าว่าซั้น เดี๋ยวให้จักปีหน้าก่อนจั่งสิพามาเรียน
Du også. Du også, kom.
ตารักแท้ ฮะ ยิ้มหน่อยค่ะ
Må jo ha håret bak.
เอ้า ต้องไปร้านตัดผมแล้วน่ะ ผม ยาวแล้วน่ะ
Må ikke ha håret i øynene.
หือ เอ้ย ม้า สีงามงาม สีเทา <laughs>
Flink.
จอดรถขวางประตู